การประกวดอ่านออกเสียงภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2565 เอกลักษณ์ไทยโดดเด่นด้วยภาษา อักษราสละสลวยด้วยความหมาย วรรณยุกต์สูงต่ำสำนวนคมคาย เส้นสายลายสือคือค่าภาษาไทย โลกนี้จะมีกี่ชนชาติ กี่ประเทศ ที่มีภาษาเป็นของตนเอง และประเทศใดที่จะมีความงามทางภาษาอันวิจิตร เป็นเอกลักษณ์ ดังเช่น ประเทศไทย หากจะกล่าวว่า ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความงดงาม และความไพเราะที่สุดในโลก ก็คงจะไม่ผิดนัก จากเหตุผลที่ว่า ภาษาไทยมีเสียงสระ เสียงพยัญชนะ ซึ่งมีการผสมผสานกันอย่างลงตัว น่าทึ่ง และยังมีเสียงวรรณยุกต์สูงต่ำ เปรียบเสมือนเสียงแห่งดนตรี อีกทั้งเรื่องใช้ถ้อยคำ การเลือกสรรคำมาใช้ ทั้งการเล่นคำ การหลากคำ การซ้ำคำ คำพ้อง คำผวน การใช้สำนวนโวหาร ภาพพจน์ และรสของวรรณคดี สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงเสน่ห์แห่งภาษาอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ภาษาไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติแขนงหนึ่ง ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสาร ผู้ที่สามารถใช้ภาษาได้ดี จึงเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการสื่อสาร และการประกอบสัมมาอาชีพ ในทางกลับกัน หากมีการนำภาษาไปใช้ไม่เหมาะสม ความผิดเพี้ยนของภาษาย่อมจะส่งผลให้เกิดความเสียหาย การสื่อสารอาจไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นยังมีความเสียหาย เสื่อมสูญแห่งภาษา อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ที่เราต่างภาคภูมิใจกันมาช้านาน